เต้ไม่เริ่มเหรอ
กำลัง connect อยู่ปะ กำลังเริ่มละ สวัสดีครับผม เต้จะไม่ยอมนะฮะ วันนี้จะมา stream ให้ดู ว่าในบ้าน ในบ้านมีอะไรบ้าง พร้อมยัง
ตัด
มาสิครับผม
จัดเดี๋ยว
จากเมื่อวานใส่ของเต็มสูบไปแล้วมันไม่ได้ทั้งตีอะไรเลย เดี๋ยววันนี้จะลอง มาแบบตัวเปล่าๆ ไม่มีอะไรเลยดู ดู วันนี้จะไม่มีอะไรเลยจริงๆ นอกจากเสื้อที่มันแจก เอาใส่ไว้ก่อน เผื่อมันอาจจะสงสารมั่งแจก มับพงมับผ้ามับลงมับเหล็กให้ผมได้ใส่มั่ง
เราอย่าพูดดิเราอย่าพูดว่าเราจะได้ของดีดิ
วันแรกมันแค่อ่อน
เฮ้ยทำไมห้ากล่องเหมือนเดิมวะ
ไม่ลองวิจัยเปล่า
วิจัย
วันแรกมันสี่กล่องปะวะ
วันแรกสี่กล่อง แต่วันนี้ห้ากล่อง เหมือนเดิม
ห้ากล่องของไม่ดี
เออเริ่มจากกล่องซ้ายก่อนเลยนะ วันนี้จะไม่อาชูลง
กล่องกลางขวา
กลางขวา เอากลางขวาใช่ไหม
กลางขวาถอดหมาดตีธรรมดานะ
ตีธรรมดาไม่อาชูล่าด้วย
เออเยี่ยวรถก่อนทีนึง
เยี่ยวรถก่อนทีหนึ่ง
เฮ้
เอาลูกเมียน้อยกล่องลูกเมียน้อยอ่ะ
ของเรียกมือน้องอยู่กล่องซ้ายดิ กล่องกลางอ่ะ
มันมีอยู่สี่กล่องมันจะมากลางได้ไงวะไอ้สัตว์
ขอโทษครับปาเต้ขอโทษครับ
อ่ะกล่องไหนก็เริ่มมาหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งคือซ้ายสองคือขวาสาม สี่ ให้เลือกมา
สี่
หนึ่งสองสามสี่แล้วหนึ่งสองสามสี่
สี่
เอาสี่นะ
อ่า
พร้อมนะ
พร้อม
ไอ้สัตว์
โอเวอร์บล็อกเหรอวะ
โอ้บูบอกยังไม่ได้เลยไอ้สัตว์มีแต่เพชร
กล่องห้าป่ะกล่องที่ห้า
กล่องที่ห้ากล่องกล่องนี่นะที่
ลงนอกคอก
ลุงนอกคอกเลยนะ
เริ่มเพชรก้อนเดียว อ่อนแอสัตว์อะ
โอ้
ออกจากบ้านปะเราออกจากหัวฟิวปะ
บอกแล้วให้ตีกล่องนอกคอกเออนั่นแหละ
อ่าทีนี้กล่องไหนต่อ
ดีดีปะเต้
ต่อยไปเลยไม่ใช่ของดี
นี่ ไอ้สัตว์
เอากล่องที่สามอ่ะปาเต้
นี่เพชรมึงไม่เก็บเพชรเลยเหรอเนี่ย
เก็บไม่ได้มันกดเก็บไม่ได้
ที่
ต่อยก่อนวะน่ะ
ที่คู่อ่ะ
ไอ้สัตว์
เยสเก้มาผ้าชัวร์
มาผ้ามา
ไปเฮียแล้ว
เราจะไปหวังของสูงนี่มัฟธรรมดามัฟธรรมดา
กล่องสุดท้ายต้อง limited
ถ้าฝั่งซ้ายเป็นมัฟธรรมดาไว้ฝั่งขวาน่าจะเป็น
โอ้เอามาจำเฮียอะไรเนี่ย
นี่ก็ถึงสองเอ็มหรือเปล่าวะเนี่ย
ถึงไหม
มึงเยี่ยวก่อนดิเยี่ยวรถก่อนทีนึง
จะเยี่ยวรถยังไงวะ
พี่เอาบูมาปั๊มเลยเหรอเนี่ย
อย่าต่อยอย่าอาชูอย่าชูตีธรรมดาพอ
ถึงถึงถึงสามเอ็ม มัฟมัฟกับ บังก็ถึงแล้วครับ
ขุดไว้ก่อนเผื่อห้ามมุดมึงห้ามมุดไอ้สัตว์
ตีธรรมดาพอ
หิวหิวด้วย <laughs>
เออมึงทิ้งไว้กล่องก่อน
ต่อยต่อย
ต่อยเลยครับต่อยเลย
ต่อยนะ
เออ
นี่แหละได้มัฟเหล็กมาต่อยมัฟห้า
เอ้ย
มึงขุดด้วยเผื่อมันมุดอยู่
มันมุด
ไอ้ชิ
เยสุเยอะชิบหาย
ฮิวด้วยนะ กดชิปดิกดชิปก่อน
เออ
คอนโทรลอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ได้มือคืออะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
คืออะไร
คืออะไรวะ
โอ้ไอ้เหี้ยไอ้ต้นตีนนี่มันเอาไว้ทำหมวก เก็บไว้มันเป็นก็ขายได้เหมือนกันนะ
เอาไปขายให้หมดอ่ะ
สองมัฟห้าที่ประเทศ
อืม
จะ
ส่องดิส่องในนั้นเลยดิ
สองมัฟ
ส่องไอ้นี้นะ
ได้สองในบ้านเลย
เออ
กูจะเงียบกูจะไม่พูดอะไรเลยนะ
เออ
ให้
กากฟังก็ได้นะนี่หว่า
ให้พวกมึงลุ้นกันเอง อย่างนั้นก็ได้กาดกับบังแล้ววะ
ว่ามึงมาเต้มึงไปกดน่าจะกดคูณนะคูณ
เฮ้ย บัง
อี เอ็ม พี ดูด้วย
เอาสองนาทีพ่อ
อย่านั่งอย่านั่ง
มึงนั่งแล้วมึงจะสองนั่ง
กูว่าละ
เออ
รู้รู้ว่าวะ
ครบเซต สามเอ็ม
อืมกูว่าละจบ
ปาเต้เปิดเปิด โอ พี บี เลยครับเปิดไปเลย โอ พี บีอ่ะ
โอบี
เออ โอ บี บี ได้มาไปเปิดดิได้มากี่อันแล้วอ่ะ
เปิดไปเลย
เนี่ยมีอันแรกเนี่ย
ในบ้านเลยครับสองอันอ่ะกดไปเลย
ได้มาก่อนอ่ะ
สองงานก็ได้ปั๊ม
สามเอ็มกว่า
เอาไปขายไหม วี บี อ่ะไปขายได้ได้บูได้ไว้มาสองร้อยขวดเลยนะ
เอ้ย โอ้โหเติมไฟสองร้อยขวด
มันเปิดแล้วน่ะ น่ะเห็นไหมได้ไว้ยังไม่หนึ่งอันเลย
เปิดไปละ
เออ
เอ้ยได้สลิมมาว่ะไอ้เหี้ย
เนี่ยยังไม่ได้ไว้สักอันน่ะคิดดูแล้วกันเอาไปซื้อได้ไว้สองร้อยขวดอ่ะ
โอ้ตกลงกูเป็นหัวกิวจริงปะเนี่ยไอ้สัตว์ <laughs> ปิด stream แล้วไอ้สัตว์ โอ้